โอเคใช่ไหมพี่ พี่โอเคนะ ถ้าพี่อยากไปเกิดอ่ะ เดี๋ยวผมจะอุทิศบุญให้ แล้วพี่มาเข้าฝันผมได้ไงอ่ะ
เองคนเดียวแหละที่เข้าได้
ทุกคนได้ยินไหม อ๋อ พี่เจอผมตั้งแต่ครั้งที่แล้วใช่ไหมที่ผมมาใช่ไหม อ๋อ ตั้งแต่ผมมาครั้งที่แล้วทุกคนมาเจอดวงวิญญาณดวงนะ เขาก็น่าจะเห็นผมนะครับ
แล้วเองอยากได้อะไร
ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะ ผมมีเรื่องจะบอกพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ เมื่อวันสองวันนะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเหมือนจะท้องโตนะ น่าจะเป็นผู้หญิงท้องเลยทุกคนมาเข้าฝันผมนะครับ แล้วที่เขาเข้าฝันนะ ผมฝันนะผมได้มาเจอผู้หญิงคนเนี้ยอยู่บนสะพานแห่งนี้นะทุกคนเนี่ยนะที่ผมเคยมาถ่ายแล้วก็เจอดวงวิญญาณที่นี่นะทุกคนนี่นะ เขามาเข้าฝันผมนะ ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่า เขาจะให้ผมได้ทุกสิ่งเลยนะถ้าผมตอบรับนะ ผมก็ไม่ทราบนะว่าเขาหมายถึงอะไรนะทุกคนที่จะให้ผมทุกสิ่งอะนะ ผมก็ได้มาแล้วนะทุกคนคืนนี้นะ มาตอนคืนนะทุกคนถ้ามาตอนเช้านะผมไม่เจออะไรเลยนะเมื่อเช้าผมก็มารอบหนึ่งนะครับ นี่นะ ผมไม่เจอใครนะ ผมเลยต้องมาตอนกลางคืนนะครับ เผื่อว่าจะเจอดวงวิญญาณที่มาเข้าฝันผมนะทุกคน โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆนะ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับดู ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยทุกคน ฟ้ายังร้องอยู่เลยนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพากันไปนะทุกคน โอเคครับทุกพี่ทุกคนนะ ผมได้ไฟฉายลูกใหม่มานะครับ ทุกคน สว่างมากๆเลยนะครับ ทุกคน ผมว่าถ้าเจอเนี่ย น่าจะเจอตัวจะๆเลยนะ นี่นะไฟฉายสว่างมากๆเลยนะครับ ทุกคน ผมพอมาที่ผมรู้สึกขนลุกเลยนะ แล้วก็เจอลูกตาอะไรไม่รู้ทุกคน น่าจะเป็นลูกตางูเหลือมหรือเปล่าไม่รู้นะ งูหลามหรืองูเหลือมนะทุกคนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันขยับได้นะ แต่นี่ไม่ใช่เป้าหมายผมนะทุกคน เป้าหมายผมเนี่ยคือ อยากได้เจอผู้หญิงคนนั้นนะที่มาเข้าฝันผมนะครับนะผมแน่ใจว่าที่เนี่ยไม่ได้มีแค่ดวงวิญญาณเดียวนะทุกคนที่ผมเจอนะ ผมว่าต้องมีมากกว่านั้นนะครับ ว่าที่นี่ประวัติที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับทุกคนเดินดูกันเลยครับโหน้ำขึ้นสูงมากเลยนะครับฝนตกโอ้แฉะมากเลยทุกคน โอเคทุกคนมาถึงแล้วนะครับ นี่นะ ผมยังจำได้เลยทุกคนยังหลอนไม่หายนะ ได้มาเจอสถานที่นี้ทุกคนขนลุกเลยนะครับ ทุกคนยังจำได้ไหมคลิปที่ผมมาถ่ายนะครับ ที่มีดวงวิญญาณหนึ่งนะนั่งอยู่บนนี้แล้วก็โดดสะพานให้ผมดูตรงนี้นะ ผมจำไม่ลืมทุกคนขนหัวลุกเลยนะ แต่วันนี้ผมจะมาหา ดวงวิญญาณตนนั้นนะที่เขาฝันผมนะ แต่ว่าผมมาถึงละ ผมยังไม่เจอเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะปรากฏตัวให้ผมเห็นหรือเปล่านะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเดินดูบริเวณรอบๆก่อนนะ ถ้าเขายังไม่ปรากฏก็ ทำอะไรไม่ได้ทุกคน หรือว่าเขาอาจจะไม่มีตัวตนจริงๆก็ได้นะครับ ผมอาจจะแค่คิดมากไปเองก็เอาไปฝันนะ ลองดูน้ำ น้ำขึ้นสูงมากเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นต้นตะเคียน ต้นตะเคียนมาติดนะ ที่นี่ก็ดูเฮี้ยนมากทุกคนเป็นเขื่อนที่เก่ามากๆเลยนะครับมี รอยแตกด้วยนะทุกคน รอยชำรุดนะ ดูบริเวณรอบๆนะครับ เป็นเขื่อนที่ไม่ค่อยใหญ่มากนะทุกคน นี่นะ ไม่ค่อยกว้างมากนะครับ ตอนนี้เขายังไม่ปรากฏตัวให้ผมเห็นเลยทุกคน เดี๋ยวรอดูก่อนสักพักนะครับ ถ้าเขาไม่มาผมก็ น่าจะกลับแล้วนะเพราะว่าฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะครับทุกคนนี่นะ ยังไม่เจอใครเลยนะครับ แล้วก็เสียงน้ำก็ดังมากๆเลยนะครับ เฮ้ย ทุกคน ผมว่าผมเจออะไรบางอย่างนะครับ คนเห็นชัดไหมอ่ะ เฮ้ยใช่เปล่าวะเนี่ย ทุกคน ช่วยผมดูหน่อยนะครับ ไฟฉายผมสว่างเกินไปหรือเปล่านะ ดูครับ เขาเอามือกุมท้องไว้อะทุกคนผมว่าน่าจะใช่นะเขาน่าจะมาแล้วทุกคน แต่ว่าเสียงน้ำมันดังมากนะถ้าผมเข้าใกล้ตรงนี้นะ ทุกคนดูนะ เฮ้ย ทุกคนช่วยผมดูหน่อยครับ เพราะว่าผมดูลักษณะนะ ท้องเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน แต่ว่าเขาเอามือกุมท้องอยู่นะ เฮ้ย เขาเอามือกวักผมด้วยนะ ทุกคน ผมว่าไฟฉายผมสว่างเกินไปนะ ผมขออนุญาตเปิดดวงเล็กๆก่อนนะ มันแทงตามากเลยนะครับ แต่ว่าใช่ตนเดียวกันที่เข้าฝันผมหรือเปล่านะ แต่ว่าชุดเนี่ยไม่น่าใช่นะทุกคน ผมจำได้อาจจะเป็นชุดแดงนะ แต่ว่าท้องเขาใหญ่นะทุกคน ใช่หรือเปล่านะ คนช่วยผมดูหน่อยครับ เอาไงดีอะ ผมมาหาเขาแล้วอะ แต่เขาไม่คุยกับผมเลย พี่ พี่เป็นคนหรือผีเนี่ย เฮ้ย ผมได้ยินอะไรไม่รู้ทุกคน เอาไงดีอะ ขอดูหน้าเขาหน่อยนะ ไฟฉายสว่างมากเลยทุกคน เฮ้ย เขาไม่ตอบผมอะทุกคน ผมคุยแล้วเขาไม่ตอบผมอะ แล้วเขาเอามือกุมท้องตลอดเลยนะ พี่ พี่ เดี๋ยวนะ พี่ใช่ไหมที่มาเข้าฝันผมวันก่อนอะ ทุกคน เดี๋ยวนะ เขาไม่ตอบผมเลยอะ เดี๋ยวผมขอลงมาข้างล่างสะพานก่อนนะ ผมว่าอยู่ด้านบนนะ ผมเสียวๆไงไม่รู้นะทุกคน ผมกลัวความสูงด้วยนะ ผมจะมาอยู่ข้างล่างนะทุกคน เพราะเสียงน้ำมันดังด้วยนะครับ ผมจะคุยกับเขาดีๆนะ ผมไม่อยากอยู่บนสะพานนะทุกคน เสียวนะ โอเคทุกคน นี่นะ นึกว่าเขาจะหายไปแล้วนะ พี่ ได้ยินผมหรือเปล่าเนี่ย พี่เข้าฝันผมหรือเปล่าวันก่อนอะ พยักหน้าอย่างเดียวอะ แล้วพี่ต้องการอะไรอะ พี่ได้ยินไหม พี่เข้าฝันผมวันก่อนอะ พี่บอกว่า ให้ตอบรับพี่อะ แล้วพี่จะให้ทุกอย่างกับผมอะ คือตอบรับยังไงอะ พี่ต้องการอะไรอะ คนดูมือเขานะ มือเขาซีดหมดเลยทุกคน นี่นะ ใบหน้าเขาแล้วก็มือเขาซีดหมดแล้วนะ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม พอแล้วผมส่องเข้าตัวนะ มันก็จะสว่างจ้าอย่างเงี้ยทุกคน อื้อหือ อุ๊ย โดนแมลงเข้าคอ เหมือนเขาจะเดินเข้ามาใกล้ผมอะนะ ผมถามก็ไม่ตอบทุกคนเขาต้องการอะไรอะ แล้วเขาเช็ดน้ำตาด้วยทุกคน เหมือนเขาจะร้องไห้หรือเปล่านะ ผมรู้สึกคันคอไงไม่รู้ พี่ต้องการอะไรเนี่ย พี่ได้ยินผมใช่ไหม เนี่ยผมมาแล้วเนี่ยพี่เข้าฝันผมอะพี่ต้องการอะไรอะ อะไรนะ ทุกคนได้ยินไหมผมได้ยินไม่ชัดเลยอะ หรือว่าจะให้เขาลงมาคุยข้างล่างไหมเพราะว่าเสียงน้ำมันดังมากเลย เอาไงดีอะ งั้นพี่เดินลงมาข้างล่างก่อนได้ไหม เดินมาคุยข้างล่างกับผมก่อนได้ไหม เขาเดินลงมาจริงด้วยเว้ย <coughs> แล้วรู้สึกไม่ดีนะ เขาเดินลงมาไวมากๆเลย พี่อยู่นั่นแหละพี่ โอเค เมื่อกี้พี่พูดว่ายังไงนะ เมื่อกี้พี่พูดว่าไงนะ
ข้าอยากกลับไปเกิด
ฮะ
ช่วยข้าหน่อย
ให้ผมช่วยอะไรอ่ะ
ข้าอยากกลับไปเกิด
อยากไปเกิด
ใช่
อยากไปเกิดทุกคน เอาไงดี ได้ถ้าพี่อยากไปเกิดอ่ะผมช่วยได้เดี๋ยวผมให้อาจารย์ผมอ่ะมาทำพิธีแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้พี่แล้วกันนะโอเคไหม โอเคใช่ไหมพี่โอเคนะ ถ้าพี่อยากไปเกิดอ่ะเดี๋ยวผมจะอุทิศบุญให้แล้วพี่มาเข้าฝันผมได้ไงอ่ะ
แค่ที่เองคนเดียวแหละที่เข้าได้
ทุกคนได้ยินไหม อ๋อพี่เจอผมตั้งแต่ครั้งที่แล้วใช่ไหมที่ผมมาใช่ไหม อ๋อตั้งแต่ผมมาครั้งที่แล้วทุกคนมาเจอดวงวิญญาณดวงนะเขาก็น่าจะเห็นผมนะครับ
แล้วเองอยากได้อะไร
อ๋อผมอยากได้อะไรพี่ก็ให้ทุกอย่างใช่ไหมขอให้พี่ได้ไปเกิดใช่ไหม ผมไม่อยากได้หรอกเดี๋ยวผมจะช่วยพี่โอเคไหมเดี๋ยวผมช่วยพี่ให้ไปเกิดเอง แต่ผมไม่เอาอะไรหรอก ขอให้พี่บอกก็พอแล้ว โอเคทุกคน พี่โอเคใช่ไหม โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะบอกพี่เขาก่อนนะว่า วันนี้ผมก็ไม่ได้ ผมทำให้เขาไม่ได้นะ ทำพิธีอะไรให้เขาไปเกิดไม่ได้ ผมต้องให้อาจารย์กวงมาทำให้อย่างเดียว ก็ไม่ก็อาจารย์ถามนะทุกคน เอางี้พี่ เดี๋ยววันประมาณพรุ่งนี้พี่ เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์มาทำพิธีให้นะ พี่โอเคใช่ไหม พี่รอหน่อยนะ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ผมมาทำพิธีให้ แล้วก็ให้พี่ไปเกิด โอเค ถ้าพี่ตกลงกับผมแล้วนะ พี่ก็ถอยออกไปก่อนนะ พี่ถอยออกไปก่อน ทุกคน เอาไงดีอะ ให้เขาถอยไปนี้ไหม <coughs> เขายังอยู่ ยืนอยู่นะทุกคน เฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา เอา แล้วทำไมเขาไม่หายไปอะ เขาต้องการอะไรหรือเปล่าเนี่ย พี่ต้องการอะไรหรือเปล่าเนี่ย อะไรนะ หิว อ้าว พี่เป็นดวงวิญญาณ พี่หิวได้ด้วยเหรอ ตายที่นี่นานแล้ว เอาไงดีเนี่ย หิวอะไรอะ หิวบุญหรือเปล่า <coughs> รู้สึกไม่ดีอะทุกคน <coughs> ตั้งแต่เข้ามานี่นะ โอเค งั้นพี่ก็ถอยออกไปก่อน พี่ถอยออกไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาอาจารย์มาทำพิธีให้นะ ผมสัญญา ผมไม่บิดพี่แน่นอน ให้เขาถอยไปก่อนทุกคน ผมรู้สึกว่าผมยิ่งอยู่ใกล้เขานะ ยิ่งอาการไม่ค่อยดีอะทุกคน อาการแย่ลงนะครับ <coughs> ทุกคน ผมว่าผมอยู่ที่นี่ได้ไม่ค่อยนานแล้วนะ ถ้าผมยังอยู่อีก ผมว่าอาการผมแย่แน่ๆ เลยนะครับ <coughs> แล้วเขาหายไปทุกคน เขาหายไปแล้วนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะขอตัวกลับก่อนนะ ผมอยู่ที่นี่ได้ไม่นานทุกคน ผมรู้สึกว่าผมแย่มากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ <coughs> อยู่ผมก็ไอนะทุกคน <coughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอติดตามนะครับ คลิปหน้านะ ผมจะพาอาจารย์กวงมาทำพิธีนะ บวงสรวง ไม่ได้บวงสรวงทุกคน มาทำพิธีอุทิศบุญให้ดวงวิญญาณที่นี่นะ ให้ไปเกิดนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อาการผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน